คำทำนายและพยากรณ์ ท่านใดฝันว่าเดินเข้าไปในป่า หรือเห็นป่าเขาอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยสัตว์ป่า ทำนายได้ว่า ท่านจะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลง ให้สังเกตในฝันให้ดีว่าในป่านั้น เป็นป่าอุดมสมบูรณ์หรือไม่ ถ้าอุดมสมบูรณ์การงานของท่านจะอุดมสมบูรณ์ไปตามนั้น แต่ถ้าเป็นป่าที่ถูกไฟเผา ถูกทำลาย แห้งแล้ง ธุรกิจการงานของท่านมีการเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะจำความฝันของท่านให้แม่น ป่าเขานั้นเป็นฝันที่ดีครับ เลขเสี่ยงนำโชค 46 43 55 53 ยังมีคำทำนายอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ